ความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับ ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
ด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
ขออนุญาตที่ดำ
ดราม่าเลย
บัตรบัตรบัตรที่เรา
เริ่มจากบัตร
อ๋อนี่ก็นึกอยู่ ดราม่า เรื่องอะไร
ครับก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ครับ
อืมเราได้ทราบข่าวออกมาแชร์ที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ
อือฮึ
อืม
จริงตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่า
แต่ว่า เอ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
อืมเรา
อืม
ก็ปล่อย
พอจะทราบอืมเราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคา
ไม่ทราบ
โอ้
เท่าไหร่
เลยครับทราบพร้อมทุกคนครับทราบพร้อมทุกคนเลย
ไม่ทราบเลยครับ
อืม
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
อืมพอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึงหมายถึง
แฟนคลับคุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไร
ตัวตัวตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะเรามีไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่มีแบบ
อืม
ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาแบบนั้น
อืม
ผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุก ๆ คนเหมือนที่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้ง ทั้ง ทั้งทุก ๆ ฝ่ายจริง ๆผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพี่
อืม
ครับ ตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะจะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมครับหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายังไง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อือฮึ
อืม
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตามก็ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
อืมแอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
ก็เสียดายนะครับก็อยากอยากเจอแฟนคลับด้วยเพราะ
อืม
<clears throat> ครับ
ว่า ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
อืมจริงๆตัวของเราทั้งคู่อ่าทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรให้ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นใน Twitter ครับ
Twitter
ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เห็นในแท็กขึ้นมา ผมก็ อ้าว มีเรื่องอะไรกัน อย่างเงี้ย ก็เลยเข้าเข้าไปอ่านดู
อืม
ก็เห็นใจทั้ง สอง ฝ่ายแหละพี่ ครับ
อืม
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอะได้คุยกันไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะไปยังไงต่อ
จริงๆตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็
ไปนานแล้วไปนาน
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่ฟิล์มบอกไปจริงๆครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างตัวของแฟนคลับเองก็ค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปหาเขายังไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็ขอบคุณที่ที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่ไม่เป็นไรครับพวกเรายังอยู่ดีครับ <laughs> เรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างครับแบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุก ทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ ครับพี่
มีแน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
ได้จ้าขอบคุณค่
โอเคครับขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับข
ะ
ะ
อบคุณครับครับ